พาหุงสหัสมาภิเนติตสาวุทานตังคลีเมขลังอุทิตโคลสเสธมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมภิโยติตสัพ ติงโคลัมปนาลวกมากมทัตยาขังขันติสุทันทวิทินชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต คลานินาราคิเลงขชวรังอติมันตโปตังทาวะกิจากกมสนีวสุ รุนันตังเมตามภุเสกวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสา คลานิโอกิตขะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทธิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิอัตวานกัตถมุจลังหิวคาปินิยจินจายทุนทวัชนังชนกายมาเช เตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวะทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจขังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุจเคนะธรรมาปยานโตอิโทปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิพุจเคนะสุทัตถหัตถังพรหม วิสุทธิจุติเมธิปกาพิธานังญาณคาเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย